อันสังขารของมนุษย์นั้น ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ คือ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ และธาตุลม เมื่อเราสิ้นลมหายใจ ธาตุทั้งสี่นั้นย่อมย่อยสลายไป ส่วนที่เป็นน้ำก็จะระเหยไป ส่วนที่เป็นดินก็จะกลับเป็นดินตามสภาพเดิม และส่วนที่เป็นไฟ และส่วนที่เป็นลม ก็จะกลับสู่สภาพเดิม เหลือแต่เพียงวิญญาณเท่านั้น ที่จะไปจุติหาร่างใหม่ต่อไป ถ้าผู้ใดได้สร้างบุญกุศลไว้พอที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะได้มาเป็นมนุษย์อีก แต่ถ้าผู้ใดสร้างบุญกุศลไว้ไม่พอ ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้าง ตามกำลังของกรรมชั่วที่ตนได้กระทำไว้ ดังนั้น การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นภพเดียวเท่านั้นที่เราจะสามารถสร้างบุญสร้างกุศล เลือกภพเกิดของตนได้ ถ้าผู้ใดได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ยังไม่คิดที่จะสร้างบุญสร้างกุศลเก็บไว้เป็นเสบียง การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ก็จะเสียชาติเกิด ดังที่พระศาสดาทรงกล่าวไว้ว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนนั้นต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะบุญนั้น ถ้าตัวเราไม่เป็นผู้กระทำไว้ จงอย่าหวังว่าจะมีผู้ใดอุทิศส่วนกุศลนั้นให้ถึงเราได้